สวัสดีชาวธาตุน้ำครับ ราศีมีน กรกฎและพิจิกนะครับ สุ่มทำนายโดยทั่วไปครับไม่ใช่ดวงส่วนตัวครับโปรดใช้สติและปัญญาในการชมนะครับ ชาวธาตุน้ำนะครับ คู่รักมีประเด็นนะครับ ฟังหูไว้หูอย่าไปเชื่อมากครับเพราะนี่คือการสุ่มทำนายดูทั่วไปขอดูเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาหน่อยฮะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์การกดติดตาม การสนับสนุนการสมัครสมาชิกนะครับ การเปย์การเปย์ดาวนะครับปุ่ม Super Thanks ครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงมากๆครับ ดุมเพิ่งไปเช็คดูโอ้โหมีหลายท่านสมัครสมาชิกเข้ามาด้วยนะครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ คนที่สมัครสมาชิกเวลาคอมเมนต์รู้สึกมันจะมีไฮไลท์มั้ง นะที่โลโก้ที่ชื่อนะเวลาคอมเมนต์ใน YouTube นะครับ อ่ะมาที่คำพยากรณ์ครับ ชาวธาตุน้ำราศีมีนกรกฎและพิจิกนะครับบรรยากาศความสัมพันธ์ระหว่างคุณเขาเป็นแบบไหน ตัวคุณเป็นสองสองถ้วย The Star ฝั่งเขา อัศวินเหรียญกับ The Fool สถานการณ์ที่เกิดขึ้นเจ็ดดาบ Emperor คุณสองคนยังไปมาหาสู่กันอยู่เขาดูอึนๆดูเปลี่ยนไปดูเย็นชาใส่คุณและดูเหมือนไม่ค่อยแยแสเลยความสัมพันธ์นี้ดูเหมือนเขาไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนกับคุณเลยหรือเป็นความสัมพันธ์ที่เขามีความรู้สึกว่าต้องการเป็นอิสระ ไม่ได้ต้องการความเป็น ผูกมัดผูกพันอะไรคุณเสกต่างหากสองถ้วยรักเขาชิบหายสิ่งที่คุณทำกับเขาคือ The Star อ่อยชิบหายเลย ยอมเขาทุกวิถีทางนะครับคุณยอมเขาหมดไพ่ The Star ยอมอ่อยเขานะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เขาเห็นว่ามีตัวตนอยู่ตรงนี้เจ็ดดาบ Emperor คุณสองคน หลบหลบซ่อนซ่อนปกปิดซ่อนเร้นไปมาหาสู่ใต้ไพ่เฉลยสิบดาบเพราะสถานะมันเป็นแบบนี้ไง ไพ่สิบดาบจะบอกว่าคุณก็เลยรู้สึกว่าเจ็บช้ำน้ำใจสุดๆบางเคสบางกรณีเป็นผัวเมียตัวจริงซึ่งกันและกันเขาเปลี่ยนไปและเขาไม่สนใจใยดีคุณเจ็ดดาบ Emperor ต่างคนต่างมีคนอื่นหรืออาจหมายถึงเขาแอบไปทำอะไรลับหลังคุณบางทีอาจจะเป็นตัวคุณด้วยที่แอบไปทำอะไรลับหลังเขาใต้ไพ่เฉลยสิบดาบเจ็บชิบหายเจ็บด้วยกันทั้งคู่มีไพ่ชาวราศีกุมราศีเมษธาตุลมเมถุนตุลกุมครับ เขาคิดยังไงคุณหรือ Emperor สองดาบไพ่สำหรับเก้าถ้วยเขาไม่อยากรับรู้เรื่องคุณสักเท่าไหร่หรอครับครับ เขาไม่อยากรับรู้เรื่องคุณใดๆทั้งสิ้นครับ สาเหตุเพราะอะไร Wheel of Fortune หนึ่งไม้เท้า หนึ่งเหรียญสาเหตุเพราะอะไรเขาโฟกัสที่ชีวิตของเขาเป็นหลักหรือเขากำลังโฟกัส ชีวิตธุรกิจการงานการเงินหรือคนคนนี้ไม่มีเป้าหมายในเรื่องของความรักกูมองในแง่ผลประโยชน์เป็นหลัก มีไพ่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูผู้เกิดวันพฤหัสบดี สรุปเขารักคุณบ้างไหม Chariot เก้าดาบสามถ้วยไม่หรอกมันไม่ใช่ไพ่ความรักนะครับมันเป็นไพ่ลักษณะคนที่แบบกูก็ไม่รู้จะฝืนไปทำไมความสัมพันธ์นี้มันเป็นรักสามเศร้าอ่ะมีไพ่ชาวราศีกรกฎ เอาแล้วคุณคิดยังไงเขาเนี่ย เดท สี่ถ้วยสองเหรียญคุณลังเลเขาครับอยากจะจบแต่จะเลิกแต่ยังคิดไม่ออกว่าจะจบหรือไม่จบดีประสาทแดกดีฮะมีไพ่ชาวราศีพิจิก ต้องไปเถียงกับตัวเองก่อนนะถ้าอย่างนั้นนะครับ จะจบจะเลิกก็ไม่รู้ลังเลกับตัวเองเหมือนคนเป็นโรคประสาทนะครับ แล้วคุณจะอยู่เพื่ออะไรล่ะความสัมพันธ์เนี้ย สามไม้เท้า Chariot หนึ่งถ้วยเอารักเขาไปแล้วอะเนาะครับ บางคนมีทะเบียนสมรสไปแล้วนะครับบางเคสบางกรณี มีพันธะผูกพันมีทะเบียนสมรสมี ทรัพย์สินกรรมสิทธิ์บางสิ่งบางอย่างร่วมกันไปแล้ว เขาอยากพัฒนาคุณไหมเนี่ยความสัมพันธ์เนี้ย ห้าดาบหนึ่งดาบเดอะมูนเขาไม่อยากพัฒนาคุณหรอกครับครับไพ่ก็พูดเหมือนเดิมนะครับเปิดวนไปวนมาก็มีแค่นี้แหละเหมือนคุณเหมือนหนุ่มกำลังนั่งดูดวงใครสักคนที่ไปชอบไอ้เหี้ยที่ไหนก็ไม่รู้ที่เขาไม่ได้มีความรักให้ตัวเองเลยสักนิดนึง วันๆนั่งหลอกตัวเองไปวันๆอะไรเงี้ยครับ ถ้างั้นล่ะ มาดูแนวโน้มเลยแล้วกันนะครับ <laughs> ไม่รู้จะเปิดอะไรอ่ะคือเปิดกี่รอบกี่รอบไอ้เหี้ยไพ่แบบฝั่งนู้นแม่งโคตรเหี้ยเลยอ่ะมันไม่มีความคิดที่ดีส้นตีนอะไรเลยความรักเหี้ยอะไรเนี่ยแล้วนี่อีฝั่งนี้ก็ทนชิบหายเลยนะครับ ได้หาอะไรมันก็ไม่ได้ขยันด้วยนะ อ่ะขอดูแนวโน้มเลยฮะจบครับ <laughs> คือเห็นแล้วไม่มีอะไรต้องเจาะแล้วฮะดูแนวโน้มเลยครับเดือนธันวาคมนี้เกิดอะไรขึ้นระหว่างคุณกับเขา รับไม่ได้ไสหัวไปนะครับไม่ต้องมานั่งดูฮะนู่นไปช่องพลังงานบวกๆไสหัวไปเลย ไม่ต้องมาเสือกอะไรกูทั้งสิ้น ไม่ใช่ทางของตัวเองไม่ใช่ที่ของตัวเองก็ไสหัวไปไม่ตรงเรื่องตัวเองก็ไสหัวไปมีแค่นั้นอย่าไปยุ่งอย่าไปทน ไปนั่งดูทำไมให้เสียจริต ไพ่ใต้สำรับคือ สถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับชาวธาตุน้ำครับราศีมีนกรกฎและพิจิกนะครับในเดือนธันวาคมสิ้นปีหกแปดนี้ คุณสองคนคืนดีกันไม่ได้ครับ บางคนบางท่านยังอยู่ในบ้านหลังเดียวกันยังอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละทำงานร่วมกันหรือใช้ชีวิตร่วมกันนี่แหละไม่ได้ไปไหนไกลหรอก เขาก็คิดอยู่ในใจจะเอายังไงคุณดีเขาทุกข์นะ ที่สถานการณ์มันเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้เขาไม่รู้จะแก้ไขสถานการณ์อย่างไรดีครับ เขาหาทางออกให้ตัวเองไม่ได้ นะในไพ่ฝั่งคุณหกเหรียญคิงไม้เท้าราชินีเท้าคุณพร้อมครับคุณพร้อมที่จะรอให้อภัยเขาเสมอนะฮะหกเหรียญคิงไม้เท้ารอชิบหายรอฉ่ำเลยราชินีเหรียญ Chariot ดูสิไพ่การรอคอยแม่งยกกระดานเลยฝั่งคุณนะครับ อีฝั่งนี้เป็นไพ่แห่งการรอคอยอย่างเดียวเลยอีฝั่งนั้นคิดอยู่อย่างเดียวว่าไม่รู้จะทำยังไงวะไม่รู้แก้ไขยังไงไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรห้าดาบเด็กเหรียญดังนั้นความสัมพันธ์นี้บางคนบางท่านอยู่เพียงเพื่อลูกบางคนอยู่เพียงเพื่อผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างบางกรณีมีคนมาเป็นคนกลางให้แต่แม่งไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรใดๆเลยครับยิ่งช่วยยิ่งสถานการณ์ยิ่งยำมากขึ้นเท่านั้นนะดังนั้นความสัมพันธ์นี้จบแบบสิ้นปีไปในเชิงลักษณะของคนที่แบบฝั่งคุณรอคอยฝั่งเขาหาทางออกให้คุณไม่ได้ เขาไม่รู้จะแก้ไขสถานการณ์ยังไงก็เป็นไพ่ที่น่ารำคาญมากๆจากไพ่ฝั่งเขา มีไพ่ชาวราศีกรกฎ เด่นอยู่ใบเดียวเลยจบ ขนาดหนุ่มขนาดหนุ่มอ่านยังรำคาญเลยแล้วตัวคุณเองไม่รำคาญบ้างเหรอวะ <laughs> ถามจริงไม่รำคาญบ้างเหรออยู่กับความสัมพันธ์แบบเนี้ย อ่ะขอคำแนะนำจากไพ่ทาโร่ให้คุณหน่อยครับเดือนธันวาคมนี้ฮะ The Fool สี่ไม้เท้าอย่าไปสนมันฮะ ถ้าคุณคิดจะจริงจังจริงจังกับมันนะครับบางคนบางท่านเป็นผัวเมียตัวจริงซึ่งกันนะครับไม่ต้องไปสนหรอกเพราะยังไง status สถานะคุณก็ไปไม่รอดยังไงก็ต้องอยู่กันอย่างนี้ไม่มีวันเลิกไม่มีวันลาอยู่แล้วนะแต่ถ้าคุณไม่ได้มี status สถานะต่อกันและกันก็ต้องบอกว่าปล่อยผ่านไปได้นะเน้นแค่ผลประโยชน์อย่างเดียวพอมีไพ่ชาตัดลมเมถุนตุลกุมหรือถ้าคุณไม่มีผลประโยชน์อะไรกับเขาเกาตีนนาทีมันออกไปซะแล้วก็หันไปโฟกัสชีวิตตัวเองไม่ใช่วันๆนั่งโง่รอคอยควายที่ไหนก็ไม่รู้ แอบส่องปีหน้าหน่อยครับต้นปีฮะ เหมือนนั่งหลอกตัวเองไปวันๆเนาะ ก็ทนเก่งเนาะ ไปแล้วฮะไปดูดวงส่วนตัวเราเองครับขอบคุณครับ